ก็ในนามของท่านอธิบดีกรมรักษานะครับ ท่านดร.นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์นะครับ เชื่อมั่นว่านะครับการจัดกิจกรรมในวันนี้เนี่ย การทำคลิปสั้นในวันนี้เนี่ยการที่เชิญน้องๆหลายๆสถาบันมาในวันนี้เนี่ยจะสามารถเป็นจุดประกายเริ่มต้นในการลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างสถาบันได้เป็นอย่างดีครับ และในส่วนของกรมรักษานั้น ในนามของท่านอธิบดีกรมรักษาครับท่านมีความเชื่อมั่นว่าหากเราเนี่ยสามารถนำกิจกรรมทางกีฬานะครับกิจกรรมกีฬากิจกรรมนันทนาการแล้วก็วิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยเข้าไปเผยแพร่นะครับในสถานศึกษาได้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในสถานศึกษารวมถึงจะเป็นการลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นระหว่างสถานศึกษาได้เป็นอย่างดีครับ เนื่องจากกิจกรรมการกีฬานั้นเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยรู้จักรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับซึ่งจะเป็นการควบคุมกิจกรรมเป็นการควบคุมมารยาทในการเล่นนะครับซึ่งถ้าคนเราเนี่ยรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแล้วมันก็จะลดความขัดแย้งได้เป็นอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นสังคมใดนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชนใดเนี่ยถ้าเรารู้ในเรื่องของ ในเรื่องนี้นะครับก็จะทำให้ปัญหาความขัดแย้งลดลงครับซึ่งในส่วนของกรมรักษานั้นเนี่ยมีกิจกรรมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาเกือบทุกชนิดที่กรมรักษาดูแลอยู่นะครับตั้งแต่เด็กนะครับเพราะเราในส่วนของกรมรักษานั้นดูแลในส่วนของ คนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสิ้นชีวิตก็คือเราดูพื้นฐานดูมวลชนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราซึมซาบเข้าไปในโรงเรียนในสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นอาชีวศึกษาหรือสถานศึกษาในระดับอุดมศึกษาได้เนี่ยก็จะเป็นการลดปัญหาความขัดแย้งได้เป็นอย่างดีครับรวมถึงการนำกิจกรรมนันทนาการซึ่งกิจกรรมนันทนาการของกรมรักษานั้นมีทั้ง11ประเภทไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดนตรีอาสาสมัครนะครับจิตอาสาต่างๆเนี่ยก็จะสามารถซึมซับเข้าไป เพื่อกล่อมเกลาจิตใจให้กับเด็กและเยาวชนเนี่ยให้รู้จักรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็มีเมตตาธรรมต่อสังคมครับท่านครับ ในเรื่องของสื่อเนี่ยเป็นจุดประกายเริ่มแรกที่เรา เริ่มดำเนินการในส่วนของกรมรักษานั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้น้องๆได้เห็นว่ามันมีอีกหลายๆกิจกรรมอีกหลายๆสื่อที่น้องๆเนี่ยจะสามารถนำมาประกวด จะสามารถทำให้น้องๆรู้คิดรู้ทำแล้วก็รู้แนวทางในการดำเนินได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งการประกวดในคราวนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลายสถาน ศึกษานะครับที่ส่งคลิปสั้นเข้ามาประกวดกิจกรรมที่คอนเซปต์ก็คือลดความขัดแย้ง ซึ่ง ในปีต่อๆไปก็คาดว่าจะมีน้องๆจากหลายๆสถานศึกษาเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมมากกว่านี้ครับ ซึ่งพอมาร่วมกิจกรรมมากกว่านี้เนี่ย มันก็จะเป็นการทำให้ทุกๆคนเนี่ยรู้ว่าหน้าที่ของตัวเองว่าต้องทำอะไรทำสิ่งไหนทำอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นการลดปัญหาความขัดแย้งได้ไปในตัวครับท่านครับ ก็กิจกรรมนี้ที่กรมรักษาเป็นผู้ดำเนินการนะครับ ในการส่งคลิปสั้นเพื่อเป็นการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ผ่านทาง โซเชียลมีเดียนะครับก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไป สู่ สังคมนะครับ ไปสู่เด็กและเยาวชน แล้วก็ประชาชนโดยทั่วไปนะครับ ว่าปีนี้เป็นก้าวแรกที่เราได้ดำเนินการครับและในปีต่อๆไปเนี่ยเราคาดว่าเมื่อเราดำเนินการเนี่ยจะมีสถานศึกษา มีทีมงานที่จะเข้ามาร่วมประกวดกับเรามากขึ้นมากขึ้น และก็มากยิ่งขึ้นครับท่านครับ